กล้าให้หรือเปล่า ขอแล้วนี่ ขอแล้ว <laughs> ขอแล้ว อืม <laughs> โอ้เต้นเลย เต้นเลย ไฟฟ้ากล้าให้เปล่าลูก ให้ดิให้ไปให้น้องไฟฟ้าให้ อ่าเห็นไหมอืมไม่ต้องกลัว ขออีกแล้ว ขออีกแล้ว ให้เลยให้เลยเนี่ยน่ะเขาขออยู่นี่ ฮะ เอา ขออีกแล้วเร็ว <laughs> เออไม่เอาหนูให้ดิ หนูให้มัน เออเห็นไหมดีใจดีใจ ขออีกขออีก เออ ดีใจเลย อ่า หมดแล้วเหรอลูก อ่า หมดแล้ว ไม่จะไปให้อีหลาบแบบยีหลาบมันกินอะไร แป๊บหนึ่ง มาตรงนี้ดินี่ขึ้นบันไดนี่ ขึ้นบันไดนี่แล้ว อืม เนี่ยไปให้ตรงนี้